สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแลชาแนลนะคะ วันนี้นะคะน้องจะพามาอัปเดตดาวเรืองมีดที่3กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แปลงดาวเรืองแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องพาไปดูความดกนะคะ ความดกของดาวเรืองมีดที่3กันนะคะ แปลงนี้นะคะน้องจะตัดมีดที่3วันพรุ่งนี้เนาะ นี่ค่ะ มาดูความดกของน้องกัน ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แปลงนี้นะคะ 6,000 ต้นนะคะ 6,000 ต้นมีดที่3นะคะ น้องคิดว่าน่าจะตัดได้ประมาณ 20,000 กว่าดอกนะคะ นี่นะคะ ดูความดกของน้อง นี่ค่ะ 20,000 กว่าๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ มีดที่3ก็ยังมีโบ้อยู่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นไซส์โบ้นะคะ ยังมีไซส์โบ้อยู่เนาะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเบอร์1นะคะ ถ้าตัดมาถึงมีดที่3แล้ว เบอร์1ของสวนน้องนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูนะคะว่าขนาดไหน เบอร์1 เบอร์1ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์1นะคะ เบอร์1ของสวนน้องนะคะ นี่นะคะประมาณนี้ ไซส์กลาง เดี๋ยวให้ดูไซส์กลางนะคะ เดี๋ยวน้องเดินหาก่อนเนาะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ เป็นมือใหม่นะคะ ที่ปลูกดาวเรืองแล้วไม่มีความรู้นะคะ ทักมาสอบถามน้องได้นะคะ น้องยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไซส์กลางอยู่ไหนเนาะ ไซส์กลาง เดี๋ยวหาก่อน แปลงนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ อันนี้ไซส์กลางนะคะ ตัวนี้ยังไม่เต็มดีนะคะเพื่อนๆ ใจยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ ใจยังเขียวอยู่เลย นี่นะคะ เราตัดมีด3วันพรุ่งนี้นะคะ ดกมากๆเลยค่ะ ดกจนต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว นี่นะคะ อยู่ที่บ้านโคกกุงนะคะอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ น้องปลูกประจำนะคะ ปลูกประจำทั้งปีนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากแวะมาชมสวนก็ทักมาสอบถามได้เลย สวยงามอลังการมากเลยค่ะ ก่อนจะไปน้องขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแล Channel ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังน้องจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ